กราบสวัสดีครับ ผม Amenat เรืองไพศาลนะครับ ผมมาจะสัมภาษณ์เรื่องควายของน้าครับ แกเลี้ยงมากี่ปีติดตามชมได้เลยนะครับ มีหลายตัวครับควายแก นี่กำลังกินเปลือกผลไม้อยู่เลยครับ อ้าว น้าสวัสดีครับ สวัสดี FC ไม่เป็นไรนะ นี่แหละผมสัมภาษณ์ เดินลุกยืนข้างควายได้ไหม จับง่ายไหม
ไม่ค่อยให้จับ
อ๋อ ไม่ค่อยให้จับเนาะ เราเลี้ยงแบบบ้านๆ เนาะน้าเนาะ นี่ตั้งแต่นี่น้าเลี้ยงกับเพาะนี่มากี่ปีแล้ว
10 ปีแล้วครับ แกมาจากนู่น
ครับ ครับ
จากเขต แกมาไว้นี่ อันนี้มีบ่เลี้ยงนะ
อ๋อ เมื่อก่อนนี่แกเอาไว้อยู่ละเขต เลยย้ายจากละเขตมาอยู่บ้านเรา
มีแต่ยา มีแต่นั่น เขาอะไรเขานะ
โอ้ เขายาเยอะเนาะ มันไม่เหมือนบ้านเราได้มีที่อย่างงี้เหมาะเลยเดี๋ยวนะ ใช่ไหม
ไม่ค่อยให้
โอ้ เขาไม่ค่อยให้ปล่อยเลี้ยงเนาะ แต่อย่างแถวบ้านเรานี่เราเลาะกินตรงไหนพอได้ที่ปล่อยมันก็ดีกว่าเนาะ
ที่ของบุคคลน่ะ อันนี้
อ๋อ
ที่ของนายก
ครับ
ของบุคคล
แต่เลี้ยงอยู่นี่เขาไม่ว่าเราเนาะน้าเนาะ
ผู้ใหญ่รถเล่ไปต้นไม้เขาเลย
ครับ เขาก็ว่าได้ ไม่ใหญ่ก็พูดได้เนาะ เราคนใหญ่แล้ว โอ้ นี่นะครับพี่น้อง นี่ดูเด้อครับ มีหลายตัวพี่น้อง ถ้าไปนู่นไกลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นู่นควายแกเยอะอยู่ครับ ควายน้ารัตน์เนอะนี่เยอะอยู่ อันนี้แม่ลูกพี่น้อง นี่มาดูนี่ เจ้าของแกนั่งอยู่ก็ร่มนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูใกล้ๆ เลย เออ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร มาดู มาถ่ายลูกดู กินไปลูก กินไป เนี่ย ไอ้ตั้งแต่ดั้งเดิมนะ แกเอามาจากละเขต แกเลี้ยงกะนุ่นอยู่เยอะไหม
แค่นี้เลย
อ๋อ เลี้ยงแค่นี้นะ
มาหมดแล้ว
ปล่อยเลยครับนะ ปล่อยเลย ปล่อย ปล่อยเขา ปล่อยเขา เออ ลูก เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคน ไอ้แถวบ้านเรามันก็พูดถึงก็เลี้ยงไปแล้ว คือมันมีน้อยเนี่ย เลี้ยงควายฝูงเนาะ บางคนก็เลี้ยงตามสภาพไอ้แวดล้อมไง อยู่แถวบ้านเรา บางคนก็มีแม่หนึ่งนี่ สองแม่อย่างงี้ มีแม่ลูกสักสามตัว สี่ตัวอย่างงี้นะ
คนอยู่บ้านอะไร บ้านยางบ้านอะไรดอก ควายเป็นร้อย ทั้งวัวทั้งควาย
ครับ
ชื่ออะไร ชื่อชาย ชื่อชาย คนมาไว้นี่
อ๋อ
เขาไม่ให้เลี้ยง
ครับ เอามาไว้นี่
ครับ เขาไม่ให้เลี้ยง เขาเลยเอาไปทางไหนดอก
โอ้ ฝูงใหญ่เนาะ พูดถึงไปก็
บ้านยาง
ไอ้เราเลี้ยง เราพอสู้ได้เนาะนะเนาะ ช่วยเพาะเลี้ยงอะไรเลี้ยงประมาณนี้เนาะ
โอ้ ก็มีอะไรทำ
ครับ
ช่วยไปดูแกไป
ว่าง
เอาไป
นี่ดูแม่รุ่น พี่น้องดู FC ดูนะครับ FC นี่แม่ ใหญ่ครับ มี 140 บวกเลยพี่น้อง ความสูงเขานะ 140 แล้วนี่จำได้ไหมนะ นี่คือลูกเขาให้ลูกกี่ตัวแล้วนี่ แม่นี่
ไม่รู้ดิ
เสียดายเนาะ ไอ้พ่อหน้าก็ไม่อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ช่วยเลี้ยงแกไป อันนี้เป็นลูก พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อโอภาส
พ่อภาส
ครับ เป็นตำรวจเก่า
อ๋อ อ๋อ แกเกษียณ ครับ โอ้ เลยออกจากตำรวจเก่ามาเกษียณเลยมาชอบควายเนาะ
ครับ ชอบควาย ไม่มีอะไรทำ
แต่ดีนะ พูดถึงขนาด ผมยังชอบเลยไอ้การเลี้ยงควายนี่
เลี้ยงแกเป็นครู
นั่นแหละ ผมยังชอบเลยนี่ นี่พี่น้องดูนะแม่เขาครับ โอ้ สวยอยู่พี่น้อง สวยอยู่ ดูลูก ดูเล็บเขาอะไรเขา เล็บสวย เขาครบพี่น้อง ให้ลูกตัวเมียอีก นั่นน่ะ นี่ลูกเขานี่ นี่ โอ้ ได้พ่อกันไหนมาทับ
ลูกแก
อ๋อ แกก็หา พูดถึงหามาเลย แต่พูดถึงไม่ใช่ควายบ้านๆหรอกครับ ที่ผสมนี่น่าจะผสมหลอด เขาเรียกว่าผสมเทียมนะ บางคนเขาเรียกผสมเทียมเนาะ แต่ทุกวันนี้เขาเรียกผสมหลอด ลูกผสมหลอดไง ลูกเฉยๆ เฉยๆ นิ่งๆ ลูกนิ่งๆ ยืนกินแล้วอิ่มแล้วสบาย ยืนสบายๆ น่ะ บอกว่าถ้าเลี้ยงว่าอีกจักปี 2 ปีหน้านี่คือเน้นเลยตัวนี้ หาที่มัดไม่ได้เลย ใช่ไหม เพราะตรงนี้ก็คือ เราเลี้ยงไปเรื่อยน่ะ น่าจะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม อะ ย้ายไปทางนั้นบ้าง ทางนี้บ้างเนาะ ตามสภาพเนื้อที่เนาะ ดูนี่รอบๆ ข้างเขาก็ยกหมู่บ้านเนี่ย พวกโคกจักสานอะไรเขาแล้วครับ รอบบริเวณข้างๆ นะครับนี่ อันนี้อยู่ในเมืองนะครับ อยู่แถวไหนนอน่ะนี่
คลองถม
อ๋อ ตลาดคลองถมหนองแปบเนาะ โอ้ นี่ยังมีอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ดูเด้อ นี่ตลาดคลองถมหนองแปบ อยู่แถวออกมาจากเมืองหน่อย
ตึกเจ็ดชั้น
โอ้ เมื่อก่อนน่ะ
เป็นตลาด
อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นตลาด เออ นู่นเด้อพี่น้อง ดูไกลหน่อยเด้อนู่น เห็นหลังคงหลังคาเลยเนอะ ตลาดเขา อ๋อ นี่เป็น นี่บริเวณรอบเนาะ เขายกตึกนี่นะ รู้ไหม เขาทำอะไรกันอะไรต่อมา
ไอ้คนเช่าคนอะไรเนี่ย
โอ้ ที่เขาเนาะ อันนี้พี่น้อง ดูเต็มๆ เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ แต่ให้ลูกสวยอยู่นั่นน่ะ ดูลูกเขา แต่ติดโคลนเนี่ย ดูพี่น้อง ดูเขานอนโคลนมา เออ ยังไม่ได้นอนน้ำนอนไหลเนาะ ติดโคลนมอมแมมหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็ลูกชายเจ้าของควายครับ พอดีผมมานั่งคุยแก แกก็ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่เนาะ ผมก็พูดตามไปเรื่อย เออ อ้าว เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายดูใหม่นะครับผม สวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลนะ กดกระดิ่งกดไลค์ด้วยครับ แจ้งเตือนก็คือกดกระดิ่งโทรศัพท์นะครับผม สวัสดีครับ